ไป สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
สวัสดีค่ะได้มาค่ะ
อุ้ย
อวดของเล่นใหม่เหรอคะ
ได้ค่ะ
อ่า ไหนน้องใบบุญ น้องใบบุญอวดเพื่อนๆเลย
อะไรนะ
แต่แม่ดูนะว่ามันคืออะไร
ไหนแกะสิ อ่ะน้องใบบุญค่อยๆลูกค่อยๆดูลูก
เอาไม่รู้ไปนั่งฝั่งนี้สิคะ
ไหน
โอ้ยแป๊บนึงนะแม่ไม่มีแรง
น้องใบบุญตื่นเต้นไหม
จริง
ตื่นเต้นเหรอ
อันนี้ชื่อ
คนเด่น
ชื่อว่าน้องอะไรนะที่เรา
ให้คนเล่น
รู้แล้วว่าชื่อของเล่น
ไหนช่วยน้องใบบุญช่วยคุณแม่เปิดด้วยเร็ว
ป้า มันไม่มี
อะไรเหรอ
แป๊บนึงนะ
ใช้กรรไกรไหม
ไม่ได้เตรียมกันไกล
อ่าน้องใบบุญช่วยคุณแม่นะ
หนามากเลยอะ
ไม่รู้ว่า
เอากรรไกรหรือเปล่า
นี่
ว้าว อะไรเนี่ย
ว้า
ว่า
มันคืออะไร
ว
สั่งอะไรมา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรลูก อะไรคะ
หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามา
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
อ่ะนั่งลงนั่งลง
ไหนโชว์เพื่อนๆหน่อยเร็วคืออะไรอ่ะ
ดูนี่ดูนี่
ว้าวมันคือตุ๊กตาเบบี้อะไรนะคะ
ไหนแกะสิอยากเห็นคืออะไรเนี่ย
แพ็คแพ็คดีมากเลยอ่ะแม่ตามหามานานแล้วตัวเนี้ยแม่ชอบ
ดีใจไหม
พี่ใจ
ว้า
ว้าว
ว นี่
ว้าว มันคืออะไรเนี่ย ตุ๊กตาเด็ก
ใช่ แต่เจ็บ
ก็ตาจิกนะ
มันเล่นยังไงอันนี้เล่นยังไง
ใส่นี่ไก่
อันเนี้ยมันคือจะปั่นเดี๋ยว
ฮะ
นี่
นะเดี๋ยวนะ
ไหน
นี
เอามาเอาด้วยนะ
ไหน่ขอดูหน่อยขอดูหน่อยหน้าเป็นไง
ดูนี่
ว้าว
หน้าตาน่ารักไหม
มีตัวอะไรนี่ตัวอะไรลูก เนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้เหมือนแบบเป็นน้องหมาของ
หมา
แล้วตัวนี้คืออะไรคะ
เขา
นกกระตา
น้องน้ำขิง
ตุ๊กตา
นอนนอนนะขิง ปูวัด
มีหมวกด้วย
หมวก หมวกสีอะไร หมวกสีอะไรลูก
เดี๋ยวเราต้องเตรียมกรรไกรแล้วแหละพอดีว่าพอดีว่าเราไม่ได้เตรียมกรรไกรเดี๋ยวคุณแม่ไปเอากรรไกรก่อนแป๊บนึงนะอ่ะน้องใบบุญนั่งก่อน
อ่า ให้แม่ไปวันไกลก่อน น้องบุญดูซิมีอะไรบ้างใน ในกล่องนี้มีอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้างดูซิ ไหน
เขาบอกว่าชี นกกระต่าย อีดา
ตุ๊กตาอะไรนะ
ใช่ที่ไหนเล่า
อะไร ตาได้
นี่ น้องน่ารักไหม
ตาตาบ้าว่ามา
อืมแกะยากจังเลย
เอ๊ะ
นี่เอาน้องหมาไปก่อนนะ
ว้าวชื่ออะไรดีน้องหมา
น้ำมากับหนู
หนูชื่ออะไรให้น้องหมาชื่ออะไรลูก
บอกบ้า ว้า
ว้าว
น้ำมันหนู
น้องหมาหนูเหรอ
ใช่ เป็นโบด้วย
เขาเขาบอกว่า
ว่าแขนหนู
มันจะเป็นอันนี้ มันจะเป็นหมวกกันน็อก ทำไมมันแกะยากจังเลยคะป๊าป๊าเนี่ย
ลองใช้กรรไกรตัดดู
ทำไมเขาแพ็คมาดีมาก
โอ้หนูโดด
ว้า
<laughs> เหม็นเลย
น้องไม่บุญ
ดีมากตดก็บอกว่าตด
มีการอย่างนี้อีก
อ่ะไม่เหมือนป๊าป๊า
โอ้หนูตด
ไม่เหมือนป๊าตดบอกคนอื่นตด
อ้าวดิ
เหมือนตอนที่เราซื้อไอ้นี่เลยเนาะ เขาแพ็คแบบนี้เหมือนไอ้ตุ๊กตาเฟไอ้อะไรนะ เฟอร์เรียเฟนเนาะ เหมือนกัน
แอปปี้ปีจบ
ติ๊กติ๊กตอกตาตาติ๊กติ๊กตอกไหนอะ โอ้โห คือวันนี้จะเอาออกได้ไหมคะเนี่ย คือเยอะมาก พันมาเยอะมากๆเลย เดี๋ยวคุณแม่ต้อง ต้องใจเย็นๆก่อน ค่อยๆตัดออกนะคะ เพราะว่าเขาแบบอันนั้นไว้เยอะมาก นี่มันมีสายจูงด้วยนะป๊าป๊า อุ้ยแต่ว่าวันนี้มืดแล้วอะพาน้องออกไปเดินเล่นไม่ได้แล้วใช่ไหม งั้นพรุ่งนี้เราพาน้องออกไปเดินเล่นดีไหมลูก
ที่ที่ม่าน
หืม
ที่ที่ม่านก่อน
ก็เล่นที่บ้านได้ แต่ว่าพรุ่งนี้ไง นี่ออกมาได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ
ไปปีไปปัก
หืม
อืม เอา
น่ารักไหมป๊าป๊า
เอาใกล้ๆเอาให้หน่อย
น่ารัก
เอาใกล้ๆเอาให้หน่อย
มันคืออะไรลูกอันนั้นอะ
ตุ๊กตา
มันมันคืออะไรที่หนูจับอะ
ไม่ใช่ มันคืออันนี้ไง
ที่จูงปะใช่ไหมใส่ที่ท้ายรถอะ
ใช่ที่จูง เหมือนเหมือนรถของเด็กเนี่ยแหละ
ของหนูอะ
เหมือนรถของลูกไงป๊า ที่เราแบบจูงลูกไป
อ๋อ
เข็นลูกไป
ก็แทนที่จะน้องใบบุญใส่รถเข็นแล้วก็เข็น
ยังไง
สนุกกว่าตั้งเยอะเนาะ
ก็มันไม่เหมือนกัน
เถียงได้ด้วย
ใส่อย่างนี้เหรอ อ่ะ น้องอย่าไปดึงผม อืม
ว้า
ใส่หมวกกันน็อก
ว
ให้มากันแล้ว
ใส่หมวกกันน็อกก่อนไฟเขียว ไฟเขียวคืออะไร
ไฟเขียวคืออะไร
น้องใบบุญไฟเขียวคืออะไรคะ
นี่คือ
อ่ะให้น้องใบบุญน่ะ
ที่ไหนอยู่
สีอะไรหยุด
เดินเข็นน้องรอบบ้านก่อนรอบนึงนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่จะพาเข็นข้างนอก โอเคปะ
เอามาแกไม่ได้อะ
ได้ปะ ไหนไหนคุณแม่ดูมันติดอะไรหรือเปล่า ไหนคุณแม่ดูดิ
น้องใบบุญไฟสีอะไรหยุด
อ่ะเข็น
สีอะไรตอบก่อนเร็ว
สีอะไรไปได้คะ
ที่
อืม
ที่แนน ที่ดีจุด
สีอะไร สีแดงหยุด
สีแดงหยุด สีอะไรไปได้
ดีเขียไปได้
สีเขียวไปได้เอาไป
เก่งมา ก อ่ะไปเลยค่ะ อ่ะป๊าป๊าถ่ายเข็นเดินรอบบ้านหนึ่งที
เอาไปเลย เห็นโอ้ยกล้อด้วยเหรอ
โอ้มีการยกล้อด้วยนะ
โอ้โหซิ่งอีกแล้ว โอ
ว้า
้
ว ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวน้องคอหัก ใจเย็นๆนะ ซิ่งจังเลย
พี่การท้าด้วย
อะไรนะคะ
ก็แต่อันนี้ก่อน
น้องใบบุญชอบไหม
เชื่อมาก
คุณแม่ซื้อให้นะ
เอาแต่ไม่ได้
คุณแม่เป็นคนซื้อ
แม่เป็นคนกดป๊าป๊าเป็นคนจ่าย
เอาเอาเอา เอาเอา เอาเอา
ว้ายหมดแล้ว อ่ะ เข็นไปเลย
ไอซี
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะพาออกไปเข็นข้างนอก เพราะว่าวันนี้มันดึกแล้วยุงมันเยอะมาก โอเคไหมคะ
เอา โอเคครับ
อ่ะ ให้ให้ให้เขาดูที่กล้องซิว่าน่ารักไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบา
ไหนมองกล้องก่อนเร็วบ๊ายบายค่ะ
ย บ๊ายบายค่ะ
ไว้มาใหม่นะ
ครับ จิบมือกันเนาะ
บ๊ายบาย